สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ 19 ภูมิปัญญาท้องถิ่นกันนะคะ ทบทวนสาระการเรียนรู้ก่อนวันที่ 1 เราเรียนเรื่องคำขวัญอำเภอนางรอง เด็กๆสามารถท่องคำขวัญอำเภอนางรองได้แล้วใช่ไหมคะ วันนี้คือวันที่ 2 นะคะ เราจะเรียนเรื่องอาหารพื้นบ้าน วันที่ 3 เราจะเรียนเรื่องสถานที่ วันที่ 4 เราจะเรียนเรื่องภาษาท้องถิ่น วันที่ 5 เราจะเรียนเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ วันนี้คือวันที่ 2 เราจะเรียนเรื่องอาหารพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านมีหลากหลายชนิดนะคะเด็กๆ ที่บ้านเราสมัยก่อนนิยมจะทานน้ำพริก ผัก และอาหารปิ้งย่างต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไก่ย่าง ข้าวเหนียว ส้มตำ จะเป็นอาหารพื้นบ้านของคนนางรองเรานะคะ อาหารที่ขึ้นชื่อยกตัวอย่างเช่น ขาหมูค่ะ ที่เด็กๆเห็นก็คือ ขาหมู เราจะทำมาจากขาของหมู เอาไปตุ๋นให้เป็นน้ำสีแดง ใส่เครื่องเทศ รสชาติจะออกหวานๆนะคะเด็กๆ ต่อมาขนมนะคะ ขนมกระยาสารทที่ใส่ธัญพืช นี่คืออาหารประเภทขนมของอำเภอนางรองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมะพร้าวเผาค่ะเด็กๆ เป็นของขึ้นชื่อของอำเภอนางรองเรา ต่อมาค่ะ ตาลโตนด ยกตัวอย่างเช่นน้ำตาลนะคะ หรือผลตาล หรือเนื้อตาลนะคะ ที่อำเภอนางรองของเราจะมีต้นตาลเยอะแยะมากมาย เด็กๆจะต้อง ลองสังเกตดูที่ทุ่งนานะคะ จะมีต้นตาลตั้งอยู่เรียงรายเยอะแยะเลยค่ะ จบลงแล้วค่ะเรื่องอาหารพื้นบ้านของอำเภอนางรองเรา คุณค่าพระวรสารวันนี้ข้อที่ 10 นะคะ ความเรียบง่าย ความพอเพียง เราจะต้องดำเนินชีวิตเรียบง่ายพอเพียง เนื่องจากการใช้ชีวิตที่เราทานอาหาร ยกตัวอย่างเช่นอาหารพื้นบ้าน เราก็นำทรัพยากรในหมู่บ้านของเรา หรือว่าอาหารที่เรามีอยู่แล้ว เช่นที่คุณนุ้ยยกตัวอย่างไปก็คือ มะพร้าวเอามาแปรรูปให้เป็นมะพร้าวเผาใช่ไหมคะ นี่แหละคือความพอเพียงและเรียบง่ายนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไป คลิปนี้ครูนุ้ยลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ